สวัสดีนะจ๊ะ Tutaphafan ค่ะพบกันอีกแล้วจ้า หน้าสวนหลังบ้านคือเก่าฮอดเหือนแล้วค่ะ อันนี้ก็กาแฟบ่ค่ะ ต้มกาแฟ อากาศดีดี แต่มีลมเยอะนะคะ ลมแรง ลมแฮงแต่ว่าเป็นอากาศบ่หนาว สบายสบายจ้ะ มาฮอดเฮือนแล้วก็เลยอัน เอาน้องชมพู่ออกไปจ่ายกับข้าวค่ะ เอ้ยก็ได้ ไปจ่ายกับข้าวอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็เพิ่งเข้าเฮือนมา เอ้ยก็มาต้มกาแฟ ซื้อขนมเข้ามานำก็กินไปแล้วล่ะค่ะ อันรอบนึงกับแฟนนั่น เพิ่นอยู่ข้างในบ้านเอ้ยก็เลยมานั่งอยู่ข้างนอกนี่ เห็นอากาศมันดีดีก็เลย ลมเย็นๆซะค่ะ ลมเย็นๆแดดพันออก ลมลมก็พัดเบาๆ โอ้ยอันเครื่องบินแต่มันบินต่ำได้มื้อนี้ อ้าวเครื่องบินบินต่ำๆมื้อนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อ ทันนี้สันแดดก็เหี้ยอีกแล้วเห็นค่ะค่ะ มันเป็นแบบนี้ค่ะแดดออกก็พันสดชื่น แดดเหี้ยก็สดชื่น แต่ว่ามันสิเป็นอะมืดๆสินี่นะ อันนี้ก็สไตล์เอื้อยเนาะค่ะ นั่งอยู่นำสวนลมพัดอากาศเย็นสบายสบาย ฟังเสียงลมมันพัดเบอไม้อะมีแฮงมีแฮง